โอเค ปั่นเล่นปั่นเที่ยว วันนี้นะครับก็ ออกมาปั่นจักรยานกันอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะปั่นยาว อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ตั้งเป้าหมายไว้เหมือนเดิมหนึ่งร้อยกิโลนะครับ แต่ว่า อาจจะเกินไปสักเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้นะครับ ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์นะครับ แล้วก็ เส้นทางก็ ตั้งไว้หลวมๆนะครับ อาจจะมีแวะ เที่ยว นะครับ ตามสถานที่ต่างๆบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปั่นไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ อ่าเมื่อสักครู่นะครับก็ เจอกับ กลุ่มหันษานะครับ กลุ่มปั่นจักรยานชื่อดังนะครับ ย่าน พระรามสามนะครับ ก็ มากันกลุ่มใหญ่เลย เขาก็มี รถปิดท้ายแล้วก็ มีมอเตอร์ไซค์นะครับ ท่าทางปั่นกันจริงจังมาก เขาก็ชวนผมให้ไปด้วยกันนะครับ ผมก็อยากไปนะ แต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเส้นทางไหนกันบ้าง แล้วก็จะกลับกันกี่โมงบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับ ถ้าเกิดมีการนัดแนะแบบ เป็นเรื่องเป็นราวกันอีกทีหนึ่งก็อาจจะได้มีโอกาสได้ปั่นด้วยกันนะครับ โอเค ไปกันต่อครับ โอเค ตอนนี้ก็มา อยู่ที่ เส้นทาง แหลมฟ้าผ่าวัดสาขลามุ่งหน้าเทียนทะเลนะครับ วันนี้ก็ ถนนแห้งดีนะครับ มี น้ำขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับ พอจะปั่นหลบหลีกได้อยู่นะครับ แต่ว่า วันนี้ แดดออกเร็วมากนะครับ ประมาณ แปดโมงเนี่ย เจ็ดโมงแปดโมงเนี่ย แดดมาแล้วนะครับ แต่ว่าแถวนี้ก็ ลมค่อนข้างจะแรงนะครับ ก็ เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป ไม่ได้ถือว่าร้อนอบอ้าวอะไรมากมายนะครับ ก็ แถวนี้ครับก็ โล่งๆบรรยากาศดี ก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าวันนี้จะ รอดไม่รอดนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้ามา ทางสะพานแดงนะครับ จุด ชมปลาโลมานะครับ ก็ไม่ได้มานานมากๆแล้วเหมือนกัน ไม่รู้ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ อ่ามาถึงแล้วนะครับ สะพานแดงนะครับ อ่า ก็จะมีสะพาน ลอดยาวไป ไกลเลยนะครับ ตอนนี้ก็ กำกำลังเดินอยู่ตรงสะพานส่วนที่เขาทำยื่นเข้าไปในทะเลนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ เป็นสะพานสีแดงนะครับ ยื่นเข้าไปในทะเลนะครับ อ่าให้นักท่องเที่ยวได้ เดินมา ชมบรรยากาศนะครับ ป่าชายเลนนะครับชายทะเล ตรงนี้เขาก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวังมัจฉานะครับ แหม ก็เป็น ทะเลอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับ เพื่อนๆนักปั่นนะครับ คนไหนนะครับที่สนใจนะครับเราก็ พอที่จะปั่นระยะทางไกลๆได้บ้างแล้วนะครับก็แนะนำเลยนะครับ จุดหมายปลายทาง สะพานแดงแห่งนี้นะครับก็ น่าสนใจมากๆเลยนะครับบรรยากาศดีเลย ถึงแม้ว่าจะมีแสงแดดบ้างแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่า ร้อนอะไรเลยนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมา เที่ยว เยอะแยะมากมายนะครับมานั่งชมบรรยากาศ โอเคเดี๋ยว ผมจะลองพา เดินไปตามแนวแนวสะพานด้านโน้นนะครับ ยาวมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ โอเคนี่ก็มาเดินอยู่บน สะพานแดงแล้วนะครับ ไม่ได้มานานมากแล้วนะครับ รู้สึกว่าเขาจะ ทำใหม่ นะครับแข็งแรงกว่าเดิมนะครับเป็นปูน เดี๋ยวลองดู ครั้งก่อนที่มานี่ จะเป็น ไม้นะครับ แต่เวลาเดินเดินไปนี่ก็ต้องระวัง เพราะว่ามันก็จะมีไม้บางท่อนที่มันผุๆ แต่ตอนนี้สบายแล้ว ก็ สามารถเดินได้อย่างสบายใจนะครับเขาทำเป็นปูนแข็งแรงแน่นหนา สวัสดีครับ <laughs> อ่า มีคนปั่นจักรยานขึ้นมาด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าปั่นได้ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยว จะลอง ปั่นสำรวจดูนะครับ สะพานและสะพานแดงตอนนี้นะครับก็อัปเดตให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ยังไม่ทราบนะครับตอนนี้สะพานแดงปั่นได้แล้วนะครับ ครั้งล่าสุดที่ผมมาก็ก็หลายปีมาแล้วนะครับตอนนั้นปั่นไม่ได้นะครับพื้นมันเป็นพื้นไม้นะครับผุๆพังๆ อ่าตอนนี้ก็ ปั่นมาถึง จุดสิ้นสุดของสะพานนะครับตรงนี้นะครับ อ่ะก็จะ ไม่มีทางไปต่อแล้วนะครับ ก็จะ ได้มายืนชมวิว กันตรงนี้นะครับ วิวป่าชายเลนนะครับก็จะเป็น ทะเล ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เราจะ ไม่สามารถเห็นได้ที่เอ่อ ที่ทะเลที่ หลายๆคน นิยมไปกันนะครับอย่างเช่นเอ่อบางแสนหรือว่าหัวหินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะไม่ใช่ ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สังเกตจะมี พวกเอ่อตอไม้ นะครับก็จะมี หอยนะครับมา เกาะมา วางไข่กันนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับทั้งทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ก็เดาว่าน่าจะเป็น เอ่อจาก คนในพื้นที่เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็มีเอ่อแนวแนวกันคลื่นด้วยนะครับ อ่าที่สังเกต เห็นจะเป็นเอ่อก้อนหินนะครับ ก็น่าจะ มีการ เอ่อ ขนก้อนหินนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้วิธีไหนนะครับ อาจจะใส่เรือมานะครับ แล้วก็เอามาเอามากองเอาไว้เป็นแนวกันคลื่น ลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่า มีความพยายามมากๆเลยนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณนะครับ คนที่ ทำให้มันเกิดสถานที่ท่องเที่ยว ดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ โอเคก็เดี๋ยวจะ ปั่นออกไป ทางเดิมนะครับ เพราะว่าไม่มีไม่มีทาง เอ่อไปต่อออกทะลุไปอีกทางหนึ่งอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับ ก็จะต้อง มาทางไหนก็กลับทางนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวระหว่างทาง ปั่นกลับก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูด้วย โอเค ตอนนี้ก็ เก็บระยะครบหนึ่งร้อยกิโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า เอ่อยังรู้สึกว่ายังมีแรงเหลืออยู่ก็เดี๋ยวคิดว่าคงจะ ปั่นเล่นต่ออีกสักนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวๆข้างสวนสาธารณะ ของรัฐโพนะครับ อาจจะเข้าไปปั่นวนเล่นใน บางกระเจ้าบางน้ำผึ้งสักนิดหน่อยนะครับ โอเค มาเจอกันครับ โอเค คลิปนี้ก็ จบทริปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณ ระยะทางนะครับ หนึ่งร้อยกิโลเศษๆนะครับ เศษเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เพราะว่า นาฬิกาแบตใกล้จะหมดนะครับ ก็เลย รีบ ปิด ระยะทางซะก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิด ปั่นต่อไปแล้วเดี๋ยว นาฬิกามันดับไปเลยก็กลัวว่าเดี๋ยวระยะจะหายนะครับ ก็เดี๋ยวจะไม่มีบันทึกเอาไว้นะครับว่า วันนี้ได้ ปั่น ไประยะทางเท่าไหร่กันบ้างนะครับ โอเคก็ ฝากกันไว้นะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะ มีคอนเทนต์อะไรมา แบ่งปันมาชวนคุย แล้วก็มา ชวนปั่นชวนเที่ยว ที่ไหนกันอีกนะครับก็อย่าลืมรอติดตามชมกันได้นะครับ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ